เฮ้ยเล็กเพื่อน ทำอะไรวะ
เฮ้ย หนีไป หนีไป
คนใครวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันหายไปแล้วเพื่อน จัดการมัน เร็วเพื่อน เฮ้ย ระวังดีๆ
ไอ้เหี้ยมันย่องมาไม่มีเสียงเลย
เฮ้ย เพื่อนโดนกัด
สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับทุกคน วันนี้ก็ผมจะเดินทางขึ้นไปหาน้องสาวของสาวลับแลนะ เนื่องจากว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ พร้อมเสียงกรีดร้องในวันนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่าถูกใครหรือว่าถูกตัวอะไรลักพาตัวไปหรือเปล่า ผมก็เลยจะออกตามหานะ ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้กระจายตัวกับเพื่อนผมในการตามค้นหา ก็เพื่อนของผมหลายคนเนี่ยก็ได้รู้จักกับน้องดีนะ ถ้าเจอเนี่ยก็ไม่น่าจะผิดคน ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อน ตอนนี้ก็ได้เตรียมอาวุธเตรียมเสบียงมา เผื่อว่าคืนนี้เนี่ยจะหาไม่เจอก็คงจะต้องนอนในป่านะทุกคน ก็โอเค ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ผมได้เดินทางขึ้นมาบนป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บนเขานี่ก็อยู่ดีๆวะเนี่ย วันสองวันเนี่ยอยู่ดีๆก็ฝนตกเฉยเลยนะ ไม่รู้ว่าบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยร่างกายจะปรับสภาพทันหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเป็นห่วงน้องสาวของสาวลับแลมากเลยนะ หวังว่าน้องเนี่ยจะไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่าผมเป็นห่วงมากเลย ก็ผมได้ระดมพลเนี่ยประมาณ 7 คนนะ ตอนนี้ก็ได้แยกกันตามหาทุกคน ก็มีคนอยู่ด้านหน้าผมด้วย ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านั่นนะ ที่เป็นไฟนะทุกคน ก็ให้เพื่อนเนี่ยไปทางนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินทางไปทางอื่นดู เพราะว่ายิ่งกระจายตัวกันหามากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเจอตัวน้องมากขึ้นเท่านั้นนะ คือผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าเดินในป่าคนเดียวนะทุกคนผมกลัว แต่ว่า รอบนี้เนี่ยมัน จำเป็นจริงๆนะความกลัวก็ ไม่สามารถที่จะ ห้ามผมในการไปตามหาน้องสาวของผมได้นะ ก็ เป็นน้องสาวของสาวลับแลเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นน้องสาวของผมด้วย ผมจะไม่ยอมทิ้งให้น้องผมเนี่ยต้องเป็นอะไรนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นห่วงสาวลับแลหรือว่าแม่นางชบาด้วยเพราะว่าแม่นางชบาเนี่ยค่อนข้างที่จะจิตตกหน่อย เพราะว่าน้องสาวของตนเนี่ยได้หายไปทั้งคนนะเป็นผมเนี่ยผมก็จิตตกเหมือนกันนะ เพราะน้องสาวเนี่ย ที่ตัวเองรักเนี่ยหายไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย แต่ว่า ผมเซ็งมากเลยคือ สภาพอากาศเนี่ยมันไม่อำนวย ให้ผมเนี่ย ได้ออกตามหาเลย ตอนกลางวันตอนที่ ผมเนี่ยได้ไปทำความสะอาด สุสานบรรพบุรุษของแม่นางชบาเนี่ยก็ มันยังอากาศแจ่มใสนะแต่ว่าตกเย็นมาเนี่ย ฝนตกเฉยเลยไม่รู้ว่าด้วยเหตุอันใด2 วันแล้วนะทุกคน แต่วันนี้แต่ว่า แม่นาง ชบาเนี่ย ได้ไป บอกกับคนในหมู่บ้านของตนแล้วนะว่าน้องสาวของ ตนเนี่ยได้หายตัวไป แบบลึกลับเลยนะแบบเหมือน ผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ตอนนั้นน่ะ น้องสาวของสาวลับแลหรือว่าน้องสาวของแม่นางชบาเนี่ย เหมือนว่าจะปวดท้อง เข้าห้องน้ำนะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีห้องน้ำก็เลย ต้องเข้าไปทำธุระในป่านะไปเด็ดหน่อไม้ในป่า แต่ว่า พอเดินไปสักพักหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆได้ยินผมเนี่ยได้ยินเสียงกรีดร้องของน้องขึ้นมา และผมเนี่ยก็รีบวิ่งไปดูเลยแต่ว่าปรากฏว่าไม่เจอตัวนะไม่รู้ว่า หายไปไหนแล้วประเด็นคือหายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่น่ากลัวมากๆผมเนี่ย ใจฝ่อเลยนะ แล้วก็เป็นห่วงด้วยแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ให้แม่นางชบาเนี่ยขึ้นมากับผมด้วยเนื่องจากว่า ผมเป็นห่วงนะแล้วก็ถ้าผมเดินคนเดียวเนี่ยผมว่า ผมคงจะไปไวกว่า แม่นางชบาเนี่ย ก็ อาจจะเป็นภาระของผมเลยพูดตรงๆคืออาจจะเป็นภาระของผมในการตามหาตัวของน้องสาวแม่นางชบานะแล้วก็ เผื่อมีอะไรอันตรายเนี่ยผมเนี่ยไม่มีวิชาที่แข็งแกร่งพอจะ ออกไปตาม แบบป้องกันตัว แม่นางชบาได้แต่ว่าผมเนี่ยได้พอเรียนวิชามาบ้างในการ ปกป้องตัวเองนะทุกคน ก็เพื่อนผมเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยกำลังปรึกษากันว่าจะแยกย้ายกันไปทางไหนนะ เพื่อนเนี่ยได้บอกให้ผมเนี่ยไปทางนี้แล้วก็เดินอ้อมขึ้นไป แล้วก็เพื่อนผมจะเดินไปเรียงกระดานขึ้นไปเลยนะ แบบจะไม่ห่างกันมาก แต่ว่า มันก็น่ากลัวอยู่ดีนะ คือป่าแถวนี้เนี่ยผม โชคดีที่ผมเนี่ยขึ้นมาบ่อยนะ คือป่าลูกนี้เนี่ย ป่าเขาลูกนี้คือเป็นเขาที่ผมเนี่ยเคยขึ้นมาล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้งนะทำให้ ผมเนี่ยสามารถที่ จะจำทางหรือว่าชำนาญทางนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยออกเดินทางกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเป็นห่วงสาวลับแลมากเลย เป็นห่วงสภาพจิตใจของสาวลับแลล่ะหรือว่าเป็นห่วงจิตใจของแม่นางชบา ก็ถ้าผมพูดว่าสาวลับแลก็ต้องขออภัยนะคือมันติดปากมากๆเลยทุกคน ผมเนี่ยมีไฟฉายนะ แต่ว่าผมจะใช้แฟลชของผมก่อนในการตามหาระยะใกล้ เพราะว่าผมมีไฟฉายมาแค่ลูกเดียวนะ ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเก็บแบตหรือว่าเก็บพลังงานของมันเอาไว้เยอะๆ ถ้าแบตหมดแบตโทรศัพท์หมดเนี่ยคงไม่เป็นไรนะ เพราะว่า หมดตอนไหนก็หยุดถ่ายตอนนั้นเลย แต่ว่าแบตในไฟฉายเนี่ยมันจำเป็นต้อง ตุนเอาไว้นะเผื่อเหตุจำเป็น เพราะว่าพวกสัญญาณอะไรเนี่ย บนเขาเนี่ยมันไม่มีนะทุกคนอย่างที่รู้ๆกันอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อนเลยแล้วกัน เพื่อ ที่จะได้เจอไวๆจะได้หายห่วงนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ผมจะนอนไม่หลับแน่ๆคืนนี้และอยู่ดีๆฝนก็ตก ผมได้เตรียมของมาตั้งแคมป์ก็จริงนะ แต่ว่า เอามาพวกเสบียงอาหารมีดอะไรแค่นี้นะไม่ได้เอาเต็นท์หรือว่าผ้าใบกันฝนมาเลย คงจะต้องเดินทั้งคืนเลยทุกคน โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อน โอเค ทุกคนผมเนี่ยได้เดินมาสักพักหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนจะเจออะไรแปลกๆเข้า นั่นนะทุกคน เหมือนผมจะเจออะไรแปลกๆเข้านะ
ไป ไป
ผมได้ยินเสียงเหมือนเพื่อนเล็กไล่อะไรสักอย่างเลย นั่นนะทุกคน เพื่อนเล็กนะ
ไป ไป มานี่กูตีมึงก็ได้นะ สมิงบ้า
เฮ้ยเล็กเพื่อน ทำอะไรวะ
ไป เฮ้ยนี่ไปนี่ไปไปไป
ทุกคน ใครวะ โอเคทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรไล่ผมนะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรไล่นะ น่าจะเป็นสมิงหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้ผมเจอเพื่อนเล็กจริงๆนะ เหมือนเพื่อนเล็กจะลงมาแล้ว ไอ้เล็ก ไอ้ตัวอะไรวะเมื่อกี้
มันอยู่ไหน
กูไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้ มันหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย มันหายไปแล้วเพื่อน จัดการมัน เร็วเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันย่องมาไม่มีเสียงเลย
เฮ้ย เพื่อนโดนกัดเปล่า
ไหน
เล็กดูดิ
ไม่โดนเพื่อน เพื่อนหนีทันเหรอเพื่อน มาทำอะไรเนี่ย
กูขึ้นมาหาน้องสาวของสาวลับแลดิ แล้วพวกมึงขึ้นมาทำอะไร
เฮ้ย เล็ก อยู่คนละมุมเลย
มาหามันนั่นแหละ
เล็ก อยู่คนละมุม
ไอ้เหี้ยมันย่องมาไม่มีเสียงเลยเพื่อน
ใช่ ใช่ มันฉลาด ไอ้ตัวเนี้ย
ระวังนิดนึง เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ เล็ก ไม่ไปทางนี้ ตามมา
ไปดูหลังเลยเพื่อน เดี๋ยวดูหลังให้ ทุกคน โชคดีนะวะ มาเจอกับเพื่อนเล็ก แล้วก็เพื่อนติวนะ ไม่งั้นนี่แย่เลย
อยู่ข้างบนห้างอะ
ไฟฉายเหรอ
ทุกคน คือเมื่อกี้มัน ผมส่องทั่วตัวผมแล้วนะ ผมไม่เจอเลย แต่ว่ามันก็ยังย่องมาข้างหลังผมได้ แล้วมันมาถึงปุ๊บมันตะครุบหลังผมเลย
ให้มันออกมาประชันหน้าดีกว่า ให้มันมาแบบว่ารับ แบบว่ามาเล่นเราทีเผลอนะ
กูว่ามันเยอะ พวกเราเยอะเกิน มันคงไม่กล้าเข้ามาแล้วละมั้ง
เฮ้ย ไอ้เล็กอยู่นู่น ไอ้เล็ก
ไหน
อยู่นู่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เนี่ย
มึงตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ตาฝาดเพื่อน มันยืนมองพวกกูอยู่เลย เกาะกลุ่มกันไว้นะเว้ย
ไป ไป ไป
ไอ้กูว่ามันแปลกๆนะ ไอ้เหี้ย กูว่าฤทธิ์มันเยอะว่ะเพื่อน เฮ้ย เหมือนกูได้ยินเสียงฝั่งโน้นว่ะ
ระวังข้างหลังด้วยนะเว้ย ไอ้เล็ก กูว่า พวกกูอะต้องทำอะไรให้มันหน่อยนะเพื่อน
ทำอะไรให้มันอะ
เราต้องทำพิธีบางอย่างนะ แบบนี้ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เพื่อน
มีอาจารย์ด้วยนะบอกเลย มันน่ากลัว เป็นแบบผู้หญิงตายอะ
แล้วมึงคิดยังไงขึ้นมาหาสมิงวะ
อยากไป
กูก็กลัวแทบแย่เลย
โอ้โหเอ้า โอ้เมื่อกี้วิ่งมาไม่ต้องใส่เลย ไป กูไม่เปลี่ยนไปนะ ตกใจหมดเลยนะ
เดี๋ยวกูมาแล้วแบบกูได้ยินเสียงพวกมึงตะโกนไล่อะไรตั้งนานละ
ไปขึ้นไปตรงห้างดีกว่า
เสียงอะไรไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวต้องไปเอาข้าวของนะแล้วก็พวกรองเท้าเนี่ย
เฮ้ย เล็ก
มันไม่กล้ามาเลยเพื่อนเชื่อดิ
มันจะตามมาว่ะ เล็ก เฮ้ยแน่จริงมึงก็ออกมาเลย
เอ้ย มึงอยู่ห้างนี่เหรอ เฮ้ย ไอห้างนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเพื่อน
ที่ว่า พวก กูเคยเจอสมิงพระทีหนึ่งอะ แล้วกูเดินมาที่นี่ได้ไงวะ
เฮ้ยเล็ก
ไหนไหนไหน
นี่
ไหน
น่าตรงหลังหินนะมึงเห็นปะ หลังหินนะ
มันกลัวแล้วเสร็จแล้วมันกลัวแล้ว
ไม่กูว่าเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะว่ะ
แบบเนี้ย เราต้องเดินแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วเพื่อน
มันจะหนีมันก็ไม่หนีว่ะ
มันไม่มันอยู่แถวนี้แหละเพราะบ้านมันอ่ะ
เหมือนมันจะแอบลอบโจมตีเรา
มันน่ามี ที่ของมันอยู่แถวๆเนี้ยสักที่หนึ่งแหละเราต้องเจอ
ใช่เราต้องเจอนะเพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ
ใช่แล้วก็เราไปเผาทิ้งให้หมดเลยตรงที่ที่มันอยู่อ่ะ
ไม่กูว่าตอนนี้ต้องหาคน ที่มีวิชาคมแก่งๆมาจัดการว่ะพวกกูคงเอาไม่อยู่หรอก
โอ้วันนั้นอาจารย์มาจัดการมันกลัวใหญ่เลย
แล้วทำไมตอนนี้มันยังไม่เข็ดวะมันยังไล่กินคนอยู่เลย
ไม่เข็ดนั่นแหละมันจะเจออาจารย์
เดี๋ยวมันเข้าข้างหลังอีกเมื่อกี้ก็ แบบอยู่ดีมันก็พุ่งมาเลย
หรือว่ามันรู้ว่าอาจารย์เนี่ยบาดเจ็บนะทุกคน
เฮ้ยดิ
ฮะท่านอาจารย์บาดเจ็บ
เออมันน่ารู้นะมันก็เลยออกมาอาละวาดอีกรอบหนึ่ง
เอ้า ทำไมกูไม่รู้เรื่องเลยวะท่านอาจารย์โดนอะไรวะเพื่อน
โดนมันนั่นแหละ
เงียบดิ
โอ้โหแข็งแกร่งมากเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กัน3 คนแล้วนะ
และเราอยู่สองนะคนมาอีกหนึ่งก็เป็นสาม
ก็รู้สึกสบายใจยิ่งขึ้นนะ
ใช่ก็อยู่
เอาก่อน
ตรงนี้
เอาไงเพื่อน มึงจะทำอะไรไหมอ่ะหรือว่า
มึงจะตามล่ามันอีกเหรอ ว่าทางที่ดีว่ากูควรถอยก่อนดีกว่า
แต่ว่า ออกก่อนดีกว่าตอนนี้
เหมือนกูจะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยด้วยดูเหมือนโดนเล็บมันเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่คน
ลองดูนะ
อ่านให้ดูไม่ได้นะเพราะว่า มีสีนะเพื่อน เฮ้ยเราว่าเราถอยก่อนดีกว่าไหม
กูว่างั้นแหละกูว่าไอ้สมิงตัวนี้แม่งอาคมมันแกร่งเกินไปว่ะ
แต่เรามีสามเนี่ยมันไม่กล้าสู้เราดูเนี่ยถ้ามันเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเพื่อน
เฮ้ย
นี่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 
เจอเฮ้ย
เฮ้ยไหน
นี่นี่ใกล้ๆเองเนี่ย
ไอ้เล็กเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้
เฮ้ย
อย่าไปใกล้มันมากมันอาจจะพุ่งออกมาก็ได้ พอตอนมันพุ่งมาโจมตีกูแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
เดินลงไปนู่นแล้ว
เฮ้ยแต่
เดินไปไหนวะ
มันแต่งตัวเหมือนท่านอาจารย์เลยวะ
ก็นั่นแหละ มันแปลงกายเป็นท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์เลยมาจัดการมันแล้วนั่นน่ะ ไปมันหนีละเหมือนมันจะหนีแล้วเพื่อน
เอาแม่งเลยปะ
จะตามล่ามันอีกเหรอ แต่กูดูเหมือนมันจะได้รับบาดเจ็บอยู่หน่อยนะ
เอาเลยแม่เล็ก
จัดการเลยเพื่อน นี่ไง
มันตามกูมานะ
ไปฟัน
ไอ้ เผื่อมันหายตัว
เอาเพื่อนเอาไฟฉายไปด้วย ป้องกันตัวไว้ ยังไม่ได้ไปเอาไฟฉายบนห้างอ่ะ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนติวก็มีวิชาอาคมนะทุกคน
ว่า มันแปลกๆนะมันไม่หนีเราเลย กูมัน
แค่เจอเพื่อนติวก็รู้เรื่องแล้ว
จ้องจะ สวนมากูแน่เลย
ไม่ใช่มา
เล็กไปเลยเพื่อน
จัดการเพื่อน
ดูคอยดูหลังไง
น้องไม่ไหวบอกกู
สมิง ในเวลาล้างแค้นมึงละ
เอามาเลยเอามาเลย เอาไม่ตายเลย ไอ้เล็กเพื่อนเป็นไงวะ
เฮ้ยมันวนไปหาพวกมึงแล้ว
ไอ้กูดักมันกูดักมัน
เฮ้ยไปไหน ไปเลยนะ
เฮ้ยมันไวจัดเลยวะ
เฮ้ยความไวเลยเล็ก
เฮ้ยเพื่อนระวัง หายไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ววะ
กูจัดการมันไม่ได้ว่ะพวกกูต้องถอยก่อนมั้ง
เล็ก
ไปถอยเพื่อน
กูมันไวเกินไปว่ะ
เล็ก รอกูด้วยแค้นแน่นอนเล็ก
นะพี่ชานะ
มันวิ่งไวจัดเลย
เจ็บหนัก
มึง
ไป
เลย
ไปเลยเพื่อน
กว่า
มันไวจริงไอตัวเนี้ย
ถอยก่อนดีกว่า
ปล่อยเรามาตอนเช้าอ่ะน่าดีแต่มันเนี่ยจะออกหากินตอนคืนนะ
วันมาตอนเช้าเจอยากว่ะ
เหมือนออกหากินตอนคืนเลยเนี่ย ไป
กูแม่งคิดผิดว่ะที่ขึ้นมา แต่ว่ากูแบบเป็นห่วงไงน้องสาวของสาวลับแลหายตัวไปตอนกลางวันเนี่ย กูเลยต้องขึ้นมาตามหา กูไม่คิดว่าจะมาเจอพวกมึงเลยเนี่ย มึงไม่เจอเพื่อนก็มาหรอเพื่อนกูก็ขึ้นมาหลายคนนะ เอามันก็เดินไปทางนู้นพวกมึงไม่เจอเหรอ ฝั่งพวกมึงอะ โอเคเมื่อกี้เนี่ยทุกคน ไล่ไอ้สมิงไปนะมัน วิ่งไวมากๆเลย ตามไม่ทันเลยนะแต่ว่าเหมือนว่าเพื่อนติวเนี่ยจะฟันโดนมันด้วยนะ
ฟันโดนแขนนะ
แต่ไม่รู้มันได้ รับบาดเจ็บมากขนาดไหนทุกคน
โดนนะเพื่อนไม่ตกใจ
ใช่ไหม
มันถอดเสื้อมันเป็นชุดมัน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็โชคดีที่ผมไปเจอเพื่อนเล็กกับเพื่อนติวเขานะไม่งั้นผมเนี่ยคงโดนไอ้สมิงนั้นเล่นงานชัวร์เลย ผมมาคนเดียวด้วยแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะ โชคดีที่มีวิชาป้องกันตัวนะผมเนี่ยอาจจะหนี มันได้นะแต่ว่าไม่สามารถที่จะ ทำอะไรมันได้แน่นอน ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางกลับบ้านก่อนตอนนี้เพื่อนเล็กเพื่อนติวเนี่ยได้เดินนำผมกลับไปก่อนแล้วผมรีบตามดีกว่า โอเคก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรนะก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ